สวัสดีค่ะแคทมี่ channel เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะเขาบอกว่าเขาจะเดินทางเวลา 16 นาฬิกาไปกทมเพื่อไปรับคนไข้โควิดกลับมารักษาตัวอยู่บ้าน แต่ตอนนี้เฮาบ้านได้เดินทางเลยค่ะเฮาภารกิจเยอะแยะมากมายวุ่นวายอลังการปักเวอร์นะคะ ตอนนี้เฮาอยู่โรงพยาบาลยโสธรนะคะ มารับคนไข้อยู่เนาะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะวนเวียนอยู่ยโสธรเหมือนเดิมนะคะ คงจะได้เดินทางแรงๆดึก ๆนะคะ ไปถึงพรุ่งนี้เช้าก็จะเงาหมาเหมือนเดิมเนาะโอเคค่ะ ไปกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลยโสธร Easy Corner กาแฟ ซึ่งเป็นร้านกาแฟอยู่ในโรงพยาบาลยโสธรนะคะ วันนี้คันเราปิดดากหมูนะคะ น้ำก้นหมูพี่น้อง ปล่อยตัวจากศูนย์แล้วนะคะ บ๊ายบาย ค่ะตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะแล้วว่าจะออกเดินทางบ่ายโมงสรุปได้มา3 ทุ่มนะคะ ถ่าเฮียฟอร์ดอาบน้ำอยู่พี่น้อง มันขึ้นหนามันเลียดผมอยู่ ตอนนี้เราเดินทางมาได้กี่กิโลแล้วคะประมาณ5 กิโล จากยโสธรนะคะ นะคะ ตอนนี้เราแวะ เติมน้ำมันอะไรซื้อของใส่รถก่อนเพราะว่าเราจะไปวางน้ำบ่อน้ำไม่ได้เพราะว่า4 ทุ่มเขาเคอร์ฟิวนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีแนวกินแนวอยู่นะคะ ต้องเฝ้าซื้อไว้นะคะน้ำมันก็ต้องเฝ้าเติมพี่น้องขา เนี่ยก็เรามา กะตอนนี้กะ นะคะ รถมาด้วยกันหลายคันนะคะ แต่เหลือเท่านี้เพราะว่าหมูเข้าไปก่อนเบิดนะคะ โอเค เราจะมาดูกันเลยว่าชีวิตการกินอยู่ ต้องฟ้าวๆกินฟ้าวๆอยู่ฟ้าวๆไปพี่น้องค่ะกินเข่า คืออันนี้เตียงเขาให้นั่งนะคะ แต่ว่าเราให้อาหารนั่งแล้วเราก็นั่งกินอยู่ตารางเนาะ อันนี้เขายืนหนึ่งพยาบาลขั้น10นะคะ ยืนหนึ่งขั้นกระบะนะคะ วันนี้เฮียฟอร์ดกินอะไรคะ
มาเลยครับกินข้าว ขาหมูครับขาหมู
ใส่เบิ่งดู ขาหมูเป็นตะแสบเถอะ
สวัสดีค่ะ
ขาหมูไม่เอาหนังมาตี นี่ก็กินกับพี่อ้วนนะคะเพราะว่าเขายังไม่กินข้าวกันสองคนนะคะแค่นี้กินทั่วทิพย์ทั่วเดียวแล้วพี่น้อง
มาสิครับ ผมไม่ได้เข้าไปต่อเวงจานเนี่ยมันน่าจะ13อ่ะ
กินหลายแล้ว
ของพ่อของผมอยู่
ที่ไปประเวศ
กินแล้วก็นอนติบันนี่ฟอร์ด
ครับ เออ ตีตัวนอนครับ
ใกล้อยู่
โอ้ตีตัวนอน
ด้านหลังกันเลย
เจอกันพรุ่งนี้โลดวัติวังน้อยวัติ เฮ้อ อันนี้กะเพิ่นก็กินข้าวนะคะส่วนแค่มีกินแล้วก็บ่ได้กินอีกก็สิกินขนมจุกจุกจิกจิกยุ่งยุ่งยิกยิกไปนะคะนี่ก็มาครบแล้วนะคะ สี่ขั้นกับพี่น้องค่ะอันยักษ์ใหญ่เข้าไปบ่ได้ยักษ์ใหญ่เขาอัน รถทัวร์เราระบบไฟแตกทวดทวดพักๆกันนะคะก็เลยงดไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อผ้าผู้ติดเชื้อขึ้นรถมาแล้วมันจะตายกลางทางมันจะไม่ไหวนะคะ อีกขั้นหนึ่งค่ะมาสมทบค่ะเขาเติมแก๊สเขาบริน้ำมูเขาบ่เติมน้ำมัน เขาเติมแก๊สนะคะ
รถผมเติมน้ำมัน300ไปกลับกรุงเทพเลยเด้อกรุงเทพจะสวยแต่น้ำมัน 300
อ๋อมันคือได้อันนี่ปะหมูเขาคือได้อันห่อโอ้
ก็คือกันตัวเอื้อย
โอ้ โอ้ยมีความแบบป่านี่เทใส่กล่องความบ้านแม่เขากินกับอัน
เฮ้ยของแท้เด้
โอ้ยเนาะ จอดเรียงรายกันนะคะ มองไผมองมันเลือกเอาแล้วแต่สิมักนะคะแค่มีกับมันหลบมุมอยู่นี่เนาะนี่ก็มีผ้าห่มพื้นเดียวค่ะนอนได้ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องโดยสารภายในห้องรถ ambulance นะคะรถพยาบาล กันนอน จังสีละพี่น้องนอนพอได้เอาแห้งจัก2 ชั่วโมง ก็ไปต่อพรุ่งนี้เช้านะคะใส่ชุด PPE ตอนนี้ก็นอนก่อน ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตนอนก่อนนะคะไม่ไหวแล้วเนาะนะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ขออนุญาตนอนเอาแรงก่อนนะคะสู้ๆต่อไป เหนื่อย เข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ถึงดอนเมืองแล้ว กำลังจะไปรับคนไข้จุดแรกนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ชุด PPE แต่งชุดฟอร์ม full team ก่อนนะคะ จุดแรกเราจะไปรับที่พญาไทเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะหาปั๊มค่ะตอนนี้เราก็มาถึงปั๊มน้ำมันที่เปลี่ยนชุดนะคะที่เปลี่ยนชุดปั๊มน้ำมันที่เขาคิดว่าพิกัดที่ใกล้ที่สุด ที่จะรับคนไข้จุดแรกนะคะเขาก็จะเปลี่ยนชุดนะคะอยู่บนรถนะคะเราจะมาใส่ชุดกันเลยค่ะ N95 นะคะ มันจังเซฟพี่น้อง ขออภัยยกตีน ตัวนี้บางแห้งแล้วนี่ตัวข้างในนี่ ค่ะตอนนี้เรากำลังพร้อมออกเดินทางแล้วนะคะไปจุดแรกกันเลยค่ะ ดำเนินการรับผู้ป่วยจุดแรกนะคะ2รายนะคะ ตอนนี้เราอยู่ถนนสุขุมวิทนะคะดูการจราจรเปิดไฟก็ไม่เป็นผลนะคะเดี๋ยวเขาจะด่าแม่นะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้รับคนไข้ขึ้นมาแล้ว4ราย สวนกันสนั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ยรถพยาบาลนะ มีแต่แนวเดียวด้วยนี่ แต่ละซอกแต่ละซอยแต่ละหม่องแต่ละบอลพี่น้องเอ้ยคุณยายโอ้ยตาที่ตูนแล้ว เราก็ส่งจีบ่เป็นส่ง GPS แอดไลน์ก็บ่เป็นพี่น้องตาที่ตูนแล้ว ค่ะคนไข้เราจะไปรับเพื่อนอีก2จุดนะคะรับเพื่อนอีก2จุดแล้วก็เขาสิเดินทางกลับยโสเลยนะคะแอร์เปิดบ่ได้นะคะคุณแม่เพราะว่ามันเป็นแอร์โฟไปทางหน้านะคะทนหอนในจักหน่อยแต่ว่าก็ล่มวือๆดีค่ะโอเคนะคะไปกันเลย การทำงานเราก็จะใช้วิทยุโคกันกับแม่ขายแล้วก็รถที่วิ่งในกรุงเทพพร้อมกันกับเราอีก3คันนะคะจะคุยกันตลอดนะ นะคะ จักมันอย่างพี่น้องจักจับโทรศัพท์จักจับ GPS จักตอบวิทยุจักเบิ่งโพย ทั้งบนหูทางกับมีทั้งหมองบ่เคยไป ตอนนี้อยู่มวกเหล็กสระบุรีเข้าลำตะคองนะคะ เจ้าแม่ลำตะคอง มวกเหล็กนะคะยืน1ไม่ยืน4ค่ะ โซเฟอร์สาวแสนสวยวัตตีวัตตี ค่ะตอนนี้ขบวนว42หรือว่าขบวนรถพยาบาลเราก็มาถึงในเขตอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรแล้วนะคะกำลังนำคนไข้ส่งโรงพยาบาลสนามจังหวัดยโสธรนะคะตอนนี้ก็กำลังผ่านบิ๊กซียโสธรค่ะ ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ถึงโรงพยาบาลสนามจังหวัดยโสธรแล้วนะคะด้วยความเหนื่อยล้านะคะพี่น้องไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่ประมาณ ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ทุ่มหนึ่งนะคะจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ทันได้นอน ตอนนี้เป็นเวลาวันใหม่เป็นเวลา 16:30 น.ของวันใหม่แล้วนะคะ
คุณพ่อเดินลำบากค่ะเรื่องลมก่อนเนาะ ระมัดระวังก่อนนะคะใจเย็นเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถอดชุดนะคะ ที่ถอดชุดสำหรับพนักงานอย่างพวกเรานะคะจะเป็นที่ มีถังขยะแดงสังเกตนะคะแล้วก็สิมีรถอันนี้พี่น้องเลียนส่งขยะเบิดมือเบิดเว้นนะคะรถตุกๆอันนี้คือโรงพยาบาลสนามนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ถอดชุดนะคะ
ยังไม่มีใครกินข้าวใช่ไหมหนูมีกับข้าวให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะก็ให้กินยังไม่มีใครกินข้าวใช่ไหมหนูมีกับข้าวให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะก็ให้กิน
ที่ถอดชุดสำหรับพนักงานอย่างพวกเรานะคะจะเป็นที่ มีถังขยะแดงสังเกตนะคะแล้วก็สิมีรถอันนี้พี่น้องเลียนส่งขยะเบิดมือเบิดเว้นนะคะรถตุกๆอันนี้คือโรงพยาบาลสนามนะคะ ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เฮากะ ถอดเคียงเอชุดแล้วเรียบร้อยนะคะเฮากะเปลี่ยนเอาชุด โรงพยาบาลนะคะ มาใส่เดี๋ยวเฮาสิเตรียมอาบน้ำอยู่โรงพยาบาลสนามนะคะกำลังรอคิวอาบน้ำเพราะว่าเราจะต้องคลีนตัวเองให้เสร็จเรียบร้อยที่โรงพยาบาลสนามเชื้อโรคมันจะอยู่นี่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเราจะไม่แบกกลับบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามแต่เดอนะคะ เราจะต้องอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดของโรงพยาบาลให้นะคะ ประมาณว่าฉายาว่านักล่าสุดโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฮ้อนพี่น้อง เมื่อย ค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็มาฮอดห้องพักเข้าแล้วอยู่ในศูนย์กู้ภัยนี่นะคะ ก็เป็นห้ององค์หญิงไล่โดเรมอนนะคะ กะสะบักสะบอมมากเหมือนเดิมนะคะกะอาบน้ำเปลี่ยนชุดอยู่โรงพยาบาล สนามแล้วก็ คือเขาจะมีระบบให้อาบน้ำอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ คลีนร่างกายให้มันแล้วๆเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยังเอาใส่ถุงแดงกลับมาซักแช่น้ำยาให้เตอเพื่อฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็ เปลี่ยนเอาชุดโรงพยาบาลใส่กลับมาเนาะ เพื่อบ่ให้ใส่ชุดเก่าที่เฮาไปรับคนไข้กลับมาปนเปื้อนอยู่หม่องเฮาอยู่นะคะเฮาก็ต้องอาบน้ำอันนี้กะกลับมาถึงศูนย์แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวก็สิพักผ่อนนะคะรู้สึกว่าสิไข้ก็สิกินยารัดไว้แล้วก็ปฏิบัติภารกิจกันต่อมื้ออื่นค่ะพรุ่งนี้ไปงานเผาศพคุณพ่อน้องบิวตี้นะคะ ไปเฮ็ดจัดการจัดงานให้มันแล้วมันทั่วนะคะ กะได้ประสานหมู่ไว้แล้วล่ะค่ะ คือเรื่องโลงเรื่องหีบประดับเรื่องการจัดงานก็คือ จัดให้น้องบิวตี้นะคะ ทางหน่วยงานอุดมเวชหน่วยกู้ภัยอุดมเวชคือจัดให้น้องบิวตี้โดยบ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะกับมื้ออื่นแคทก็สิได้ไปงานศพฌาปนกิจศพพ่อน้องนะคะ เดินทางไปอำเภอเลิงนกทา บ้านหินเหล็กไฟเนาะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจให้แคทมี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ